อัลบั้มยุ้ยเป็นสาวแล้ว70กว่าอัลบั้มค่ะ
ถามจริง
จริงๆ พกเมียเนี่ยแหละค่ะบางทีวนให้วนจบแล้วให้วนอยู่งั้นอะ ให้ทีละหมื่น
<laughs>
20,000 ติ๊บติ๊บติ๊บ
อ๋อโอเคโอ้ยเราก็ได้เป็นหนูก็รอค่ะพี่ <laughs>
แล้ววนได้วนได้ ใช่ จะชอบตัวเองไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เราไม่ได้เป็นคนเสียงดีมากไม่ได้ภาคภูมิใจกับเสียงตัวเองอุ้ยสู้พุ่มพวงไม่ได้หรอกฉันก็ไม่ได้มาสู้เขาก็เป็นครูของฉันอยากจะมาสู้เขาทำไมล่ะ แล้วพอโตขึ้นมามีผัวแล้วนักร้องมีผัวไม่ได้มีเมียไม่ได้เราต้องบอกแล้วเพราะว่าเราท้องในสิ่งที่คนอื่นพูดบางทีมันก็จริงนะแต่ว่ามันก็ต้องพิสูจน์ไปว่าเราไม่ได้ก็แค่เราจนเราไม่ใช่เลวก็เหมือนกันนี่ก็อ้วนเหมือนกันไม่ได้เลว
เนาะ
อ้วนเฉยๆอุ้ยนี่ยุ้ยเหรอทำไมโทรมขนาดนี้อะไรที่รุนแรงพี่ก็โต้ตอบ
อืม ตอบกลับซึ่งก็เห็นกันอยู่ <laughs>
ก็แน่นอน แน่นอนค่ะมาน้อยแล้วก็มาขมใจขืนขมใจมากๆก็คือเห็นคนที่เรารักโดนแบบโดนว่า มาวัดกับดอกอะไรแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
ดูถูกเกินไป มันอิ่มตัวแล้วค่ะมันแก่แล้วมันร้องเยอะร้องทุกวันน่ะพักค่ะพักเลยเพราะว่าด้วยรูปร่างด้วยเราไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วเรา
ค่ะ
มีความสุข